สวัสดีครับพบกับรายการเล่นกีครับผมโอ้โหแหม่
คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่ได้อ้างอิงถึงใครใดๆทั้งสิ้น หากมีความคิดเห็นส่วนตัวอะไร สามารถเม้นบอกหรือให้เราปรับปรุงได้ใต้คลิปครับ คำพูดผิดพลาดประการใดขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยอูรุโดราแมม อุลตร้าแมนแหละ <laughs> บิวซะเยอะเลยวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหถ้าใครได้ดูคลิปพี่ปลานะครับพี่ปลาไรเดอร์สตูดิโอนี่ตัวนี้เลยนะครับผมเปิดไปแล้วผมเปิดไปในคลิปนั้นแล้วแล้วก็ unbox ไปแล้วแล้วก็ First Impression ก็อยู่ในนั้นไปด้วยนะฮะคราวนี้นะครับที่มาทำคลิปนี้ก็เพราะว่าอยากจะเอาสองตัวเนี้ยระหว่าง S S F Figuarts เวอร์แรกกับนี่แมนหนึ่ง สองจุดศูนย์ เอามาเขาเรียกว่าปะกันเออเอามาปะกันเลยวันนี้นะฮะว่ามันแตกต่างกันแบบโอ้โห ราวฟ้ากับเหวอะเอาจริงๆ คือผมเนี่ยจะเทียบเลยว่าสมควรไหมสมควรที่จะมีเจ้าตัวนี้อีกไหมหรือว่าไอ้ตัวเนี้ยยังจะเก็บอยู่ไหมเป็นคำตอบเลยในคลิปนี้โอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไป ดูเจ้าสองตัวนี้กันดีกว่าไป อันดับแรกนะครับนี่เราจะมาดู box art ของเจ้าสองตัวนี้กันก่อนนะครับนี่ด้านข้างนะครับก็อย่างว่าครับกล่อง iPhone นะฮะมันก็จะมีขนาดที่ดูกว้างน้อยกว่ากล่องธรรมดาด้านข้างนะครับกล่อง iPhone หนากว่าอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าในกล่อง iPhone เนี่ยมีสองถาดชั้นก็จะหนากว่านะครับส่วนวัสดุของเจ้ากล่อง สองจุดศูนย์ เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วแหละกระดาษที่มาเอามาทำกล่องอ่ะเออแล้วก็นี่ด้านหลังโชว์รูปเอาจริงๆในยุคที่เจ้าตัวเนี้ยออกอ่ะผมต้องบอกก่อนว่ามันมันคือดีแล้วนะมันคือดีแล้วอ่ะแบบมันเท่อ่ะแล้วก็รูปทรงอะไรมาโอ้โหดูดีเลยอ่ะคราวนี้พอมาเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยยังคิดอยู่ในใจเลยว่ามันจะทำให้แตกต่างกับเจ้าตัวแรกอย่างเงี้ยยังไงขนาด promo ออกมาเนี่ยผมยังแบบสะดุดเลยนะว่าเฮ้ยชุดเก่ามันก็ออกมาครบแล้วอ่ะทำไม สองจุดศูนย์ ไม่ไปทำพวกแก๊ง ที ดี จี ให้มันแบบให้มันจบแต่วันนี้ไหนๆมันก็ออกมาแล้วก็จัดไปนะประมาณนี้แล้วกันกล่องแต่ผมว่า box art ที่ดูแบบว่า ผมชอบนะ ผมจะชอบเป็นกล่องแบบนี้มากกว่าเพราะว่ามันมี detail บวกกับว่าเราเห็นของข้างในเลย อันนี้ผมชอบแต่กล่อง iPhone เนี่ยถามว่าชอบไหมก็ชอบแหละเพราะว่ามันดูเรียบดูหรูกว่าเยอะเลยถ้ามองแบบว่าอันนี้คือ high class อันนี้คือ low cost เออประมาณนั้นเลยกล่องก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแกะเจ้าสองตัวนี้ถาดต่อถาดวัดกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้างไป แทเดนโหยสุดจริงๆ แค่เปิดกล่องมาเราก็เห็นความแตกต่างความคุ้มค่าของแมนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเวอร์เก่าเวอร์ใหม่ นี่เราจะเอามาเทียบเลยนะว่าคุ้มค่าไหมเออระหว่างแมนตัวแรกกับแมนตัวสองเป็นยังไง เริ่มแรกนี่ขอเทียบอันนี้ก่อนเลยดีกว่า คู่มือคู่มืออ่าเอาคู่มือของตัวแรกก่อนนะฮะคู่มือของตัวแรกเนี่ยแผ่นเดียวอย่างนี้เลยนะฮะว่ามีมือมาให้กี่คู่ Color Timer เปลี่ยนได้มือปล่อยลำแสงแล้วก็ barrier เออแล้วแบบก็ ไม่มีอะไรแล้วข้างหลัง หมดแล้วโอเคการปริ้นก็จะเป็นปริ้นแบบแบบปกตินะของคู่มือก็โอเคเพราะว่าเราเห็นใบแบบเนี้ยกับ เอส เอส เอฟ ทุกตัวที่ออกแต่รุ่นใหม่ๆของ Rider บางตัวก็จะไม่มีใบนี้แล้วนะต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ของ สองจุดศูนย์ เปิดก่อนเลย ครับโอ้โหเน้นเน้นเน้นแน่นแค่คู่มือก็บอกแล้วว่าของข้างในเนี่ยเขามีเยอะจริงๆมือก็ปาไปเท่าไหร่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่กับอีกสองข้างอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสองข้างนะเพราะเป็นมือมือข้างเดียวกันเป็นมือแบบมือจับมือเอาไว้เล่นกับทีก้าเอออ่ะ ด้านหลังนี่คือการปริ้นเนี่ยอันนี้ก็พรีเมียมกว่าแล้วอ่ะดูสิคุณเราไม่ต้องพูดเยอะเลยอ่ะเออเนี่ยแค่นี้ก็ดูก็รู้แล้วว่าพรีเมียมกว่าคราวนี้เนี่ยเป็นถาดต่อถาดวัดกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะสิ่งที่ให้มาเหมือนกันเนี่ยคือเจ้าตัวก็คือต้องต้องคือเจ้าตัวอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ผมยังแอบน้อยใจนะแอบน้อยใจที่ว่ามือให้มันน้อยมากแต่ในยุคนั้นนะผมก็ว่าเออมันมีแค่เนี้ยอุลตร้าแมนมีแค่เนี้ยมันก็โอเคแล้วสำหรับผมนะแต่พอเป็นยุคหลังๆเนี่ย react ของอุลตร้าแมนอ่ะมันมีหลายท่านะมันไม่ได้ว่ามีแค่แบบมือบินมือปล่อยลำแสงแล้วก็มือมืออ้ามือกำแค่นี้สิ่งที่เขาให้มาอันเนี้ยคือ base ในความรู้สึกผมนะมันคือ base แล้วอะที่อุลตร้าแมนทุกตัวต้องให้แล้วก็นี่ Color Timer นี่คือขาดไม่ได้จริงๆอุลตร้าแมนต้องมีทุกตัวใช่เขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับเรามาดูนี่นี่ถาดพวก part มั่งนี่ในตัวเนี้ยมันมีเขาเรียกว่า part ลำแสงยาวๆนี้มาให้นะแล้วก็นี่ shield กับฐานวางผมรู้สึกว่าผมอยากให้ไอ shield เนี่ยไปแถมในนี้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะใครคิดเหมือนผมเนี่ยเม้นมาบอกกันได้นะแล้วก็นี่สิ่งที่มีเพิ่มมาใน สองจุดศูนย์ คือเจ้านี่ไปท่ากงจักรเนี่ยแล้วก็ให้ฐานมาด้วยฐานเอาไว้ติดแบบว่าเป็นท่าแบบกงจักรปล่อยไปแล้วเออกำลังลอยอยู่บนอากาศแล้วก็เป็นอุลตร้าแมนเนี่ยนั่งกำลังปล่อยกงจักรอ่ะเนี่ยสุดแล้วก็โหมืออ่ะคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะอ่ะมันให้มาคุ้มกว่าจริงๆอ่ะ สองจุดศูนย์ อ่ะทั้งพรีเมียมกว่าของก็เยอะกว่าคุ้มกว่าเยอะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะเจ้าตัวออกมาและเทียบ part ที่มีเหมือนกันนะครับไปเลย ทะเดนมาครับ เออ มาอีกแล้ว มาหลายรอบแล้ววันนี้ <laughs> ตัดทีนึงก็มา ตัดทีนึงก็มา อ่ะ เรามาดูเจ้าตัวแบบเต็มๆกันดีกว่าของทั้งสองตัวนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เอาแบบว่าเน้นๆแค่จุดสำคัญพอนะ มาตัวมันก็แตกต่างกันแหละ แค่เนี่ยแค่ดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้วว่าแมนตัวเนี้ยตัวใหญ่กว่า แมน สองจุดศูนย์ เนี่ยตัวใหญ่กว่านะ จากที่ดูในภาพอะตอนแรกอะผมเข้าใจว่าเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวเวอร์แรกอะอาจจะดูสมส่วนกว่า มีความตัวใหญ่กว่าเจ้าตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันดูผอมมาก ผอมแบบคือในโปรโมทอะมันผอมอะด้วยความคิดของผมเองนะ จนพอมาได้เทียบกันแล้วเนี่ย โอ้โหมัน ต่างอะไอเนี้ยหลุดมาจากในหนังอะส่วนไอเนี้ยนะน่าจะเป็นการ์ตูนมากกว่า แค่การลงสีมันก็ต่างกันแบบราวฟ้ากับเหวแล้วอะพูดได้เลยนะว่าเป็นราวฟ้ากับเหว เขาใช้เฉดสีแดงเนี่ยให้ดูตรงเฉดสีแดง สองจุดศูนย์ ใช้เฉดสีแดงที่เป็นแดงด้านเข้าสู้ อาจจะมีแดง metallic หน่อยอะตรงลายขา เห็นไหมเพื่อที่จะให้มาตัดกับ metallic ตรงนี้ สวยไปอีกแบบหนึ่งส่วนเจ้าตัวนี้คือด้านล้นๆเลย แต่สมัยก่อนผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมันจะแบบเอ้ยสีด้านมันก็มันก็โอเคอะเออในความรู้สึกผมอะสีด้านมันก็โอเค แต่พอมามีเจ้าตัวนี้เปรียบเทียบแล้วอะผมรู้สึกว่าเอออุลตร้าแมนที่เป็นทรงใหม่ๆ หรือว่าสีสันที่มันจะต้องเข้ากับตัวมันอะต้องเป็นอย่างนี้ ปุ่ม Color Timer อีกความใส่ใจในปุ่ม Color Timer สองจุดศูนย์ อย่างที่บอกครับ เขาทำตามสูตร Actor แบบตรงๆ คือเอาง่ายๆใส่มาเต็ม detail แบบไม่กัก ไม่รู้นะว่าว่าบริษัทเขากักอะไรอยู่หรือเปล่า อาจจะมี detail หน้าอะไรนิดๆหน่อยๆที่ไม่ค่อยเหมือนแบบตรงเป๊ะ แต่ผมรู้สึกว่า detail ที่เขาให้รวมกันทั้งตัวเนี่ย มันลงตัวและกลมกล่อมไอ้เหี้ยกูทำคลิปชม สองจุดศูนย์ ป่าวะ <laughs> ด้านตัวไปแล้วสิ่งที่ให้มาแล้วมันไม่เหมือนกันคือนี่ฮะ อันนี้คือถ้ากงจักรมีมือแบบติดกับกงจักรอย่างนี้นะ เออแล้ว detail ดีมากอ่ะ คุณดูดิ เนี่ย ตอนปล่อยกงจักรติดเลยแล้วก็แยกชิ้นสีมาเลยนะโคตรดีอ่ะ แยกชิ้นสีมาดีมาก ผมโคตรชอบอ่ะ เอาจริง <laughs> ชอบ แล้วก็เนี่ยกงจักรดูพรีเมียมอ่ะ ดูพรีเมียมจริงๆ เออไม่รู้เห็นว่านี่นี่นี่ อ่า เนี่ยกงจักรดูพรีเมียมอ่ะ แล้วให้ฐานมาด้วย แยกกันนะ ระหว่างแบบปล่อยไปแล้ว กับยังไม่ปล่อยยังติดอยู่ที่มืออยู่ น่ะ คุ้ม คุ้มแล้ว เออ แต่ตัวเนี้ยผมชอบอันนี้ ผมคิดว่าตัวใหม่น่าจะให้ชิลมาบ้าง อย่างน้อยก็แบบว่าเอาพอดีตัว ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มาก เป็นชิลไม่ต้องใหญ่มาก อย่างเงี้ย แต่ก็นะทำให้เราก็ต้องมีตัวเก่าเพื่อเก็บชิลไว้ก่อน แล้วมาดูนี่ครับ คือ part ลำแสง ดูก็รู้แล้วอันไหน สองจุดศูนย์ อันไหนเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ เราจะเห็นความ metallic นะฮะของมือ ลายเส้นก็คล้ายๆกัน แต่ผมแอบชอบตัวล่างนะ ความแบบว่าโอเคอยู่ โอเค แต่อันเนี้ยคือสวยจริงๆนะ เพราะว่ามีการลงสีที่มือแบบชัดเจน ดูความย่นของมือสิ คุณดูความย่นของมือคือดีอ่ะ เออแต่ลำแสงเล็กไปนิดนึงนะแต่ก็เอาจริงๆอะลำแสงอุลตร้าแมนมันก็ต้องเล็กแหละแต่ผมชอบแบบพอเล็กๆเงี้ยนะแล้วก็ค่อยๆไปใหญ่เออผมจะชอบงี้มากกว่าที่ไม่ได้เป็นเส้นแบบเส้นแบบตรงๆแต่ smooth smooth เออแล้วก็สิ่งที่แมน สองจุดศูนย์ ให้มาเนี่ยคือมือจับมือเป็นมือ เป็นมือจับมือ นี่ของทีก้าและแมนหนึ่งเออ จับมืออย่างนี้แล้วเอาออกปึ๊บอ่า โอเคนะโอเค คือก็ทำให้ไปเล่นกับตัวอื่นได้ที่ไม่ใช่แบบต้องรอ คือแมนหนึ่งออกมาแล้วก็ต้องรอเซเว่นอีกรอ ทาโร่รอเอรอแจ็ครอโซฟี่ที่จะเป็น สองจุดศูนย์ ในอนาคต เออ ไม่ต้องรอครับ คุณมีทีก้าก็เล่นกับเจ้าตัวนี้ได้โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อ จุดขยับกันเลย ไป มาครับเดี๋ยวผมเทียบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยว่าขยับเป็นยังไงบ้างจุดขยับอันที่หนึ่งหัวครับนี่ฮะ แมนหนึ่ง เงยหน้าได้แบบสุดๆเลย คุณดู นี่คือแบบสุดเลยนะและรอยต่อตรงตรงคีบข้างหลังเนี่ย คือแบบชัดเจนอะชัดเจนมากว่ากับเป็นชุดสูท actor ซ่อนจุดขยับได้ดีมากนะครับส่วนเวอร์ชันแรกนะฮะ เงยหน้าฮะ ก็สามารถทำได้ดีแต่ไม่สามารถเงยได้เยอะเท่าตัวนี้ขนาดเงยได้เยอะนะ เรากดคอไปไม่ได้แล้วนะเออแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะดูดิ จังหวะเงยหน้าของสองตัวเนี่ย เห็นไหม ไอตัวเนี้ยเงยหน้ามา แล้วเห็นชัดกว่า ไอ้นี่ยังเหมือนแบบก้มหน้าอยู่เลยอะเออต้องใช้เขาเรียกว่าเบ้าคอเนี่ยช่วย ช่วยยกพเหงอขึ้นมาถึงจะดีขึ้น ก็เป็นว่าการเงยหน้าผมชอบของ สอง จุดศูนย์ มากกว่า ต่อมานะครับเป็นนี่เลย การแบะไหล่ให้ยื่นมาข้างหน้าได้เยอะก็คือเขาเนี่ยได้ตัดเขาเรียกว่า detail ตรงเนี้ย ปึ๊บออกไปเลยแล้วเพื่อให้ เว้าตรงเนี้ย เว้าตรงไอ้เขาเรียกว่า biceps ตรงเนี้ยนะ เออให้ได้แบบว่าเข้ามาได้อีก และด้วยการที่ว่าหน้าอกเนี่ยมันเป็นยางยางหนานะยางหนานะครับหนากว่าทีก้านะให้ได้เล่นแบบสุดอะ เออจุดขยับแม่งล้ำมากอะ ถ้าเทียบกับตัวนี้คือโอ้โหมันโลจริงๆอะอย่างที่ผมแบบพูดไปตั้งแต่กล่องแล้วอะพอมันมีตัวเนี้ยไอตัวนี้กลายเป็นโลทันทีอะซึ่งจริงๆในยุคนั้นอะมันก็ยังขยับพวก biceps ข้างในอย่างนี้ไม่ได้หรอกเออแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็ถือว่าขยับมาข้างหน้าได้เยอะแล้วก็โอเคส่วนของ biceps นะครับพวกต้นแขนเอออันเนี้ยเขาก็ปรับอีกตรงเนี้ยเป็นสองชิ้นส่วนอันเนี้ยที่จริงก็เป็นสองชิ้นแหละแต่เป็นชิ้นจอยกับช่วงแขนเลยเออมันเลยแบบ หมุนได้แบบ ติดขัดอะ เออหมุนได้แบบเนี้ย ติด แต่เจ้าตัวเนี้ยเราสามารถเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมา หมุนตรงนี้ได้อีก อ่า คือดี ดีกว่า เออเอาอีกแล้ว คลิปนี้กูชมอีกแล้ว แต่ที่ผมไม่ชอบนะครับ คือเจ้านี่ เจ้าแขนแบบใหม่ของ Figuarts สองจุดศูนย์ อันเนี้ย อันนี้คือผมไม่ชอบ คือในความรู้สึกของผมเนี่ย มัน มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ผมชอบในแบบของตัวที่หนึ่งมากกว่า มัน มันก็สามารถบิดได้เหมือนกัน แต่เป็นบิดไปทั้งจอยอย่างเงี้ย ผมว่ารู้สึกผมปลอดภัย ปลอดภัยกว่าที่จะต้องมานั่งบิดเนี่ย ตรงเนี้ยนะ ที่มันเป็นขีดๆเนี่ยเห็นป่ะ แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดแกนที่ที่บางมากอะ ดูดิ เนี่ยเห็นไหม มันเสี่ยงต่อการหักได้นะฮะ จอยนี้ต้องระวังนะ ใครที่เอาเข้าไปเล่นนะต้องระวังนะ เออลืมบอกไปว่าตรงนี้ สามารถดึงออกมาได้ ให้นึกถึงฮอตทอยที่มันมีแบบเบ้าข้างในเนี่ยดึงออกมาได้นะ เบ้าตรง bicep เอาจริงคลิปเนี้ยมันเป็นรีวิวเลยนะ <laughs> ไม่ใช่แค่เปรียบเทียบอย่างเดียว เออเดี๋ยวค่อยไปสรุปท้ายคลิปรีวิวแหละ เออต่อเลยช่วงแขนก็มีประมาณนี้ เพราะว่าช่วงมืออันนี้มันก็เหมือนเดิม เอส เอส เอฟ ทุกตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเก็บเขาเรียกว่าซ่อน ได้เนียนกว่าเจ้าตัวนี้อือฮึ มาเดี๋ยวเราไปที่ส่วนตัวกันบ้างนะครับ มาครับเรามาดูส่วนตัวตรงเนี้ยอกพุงแล้วก็สะโพกเออสามอย่างนี้เลยดีกว่า อกพุงและสะโพกมาเล่นให้ดูเลยว่าการก้มมันเป็นยังไง เออ เอาแค่การก้มอย่างเดียวก่อนนะเนี่ยเนี่ยสามส่วนเนี้ย แค่ก้มอย่างเดียวเลย แล้วก็สรุปเลย เออ นี่ โอ้โห โอเค ก้มนะ ก้มแล้วยังยืนได้ โอ้โหเสียง โอ้โหหลุดแล้วอะ <laughs> คือมันมัน แหม เราเราจะไม่หักขานะโอ้ยคุณดู สดสดร้อนร้อนๆจริง สุด สุดมาก เออ แกนยังเป็นแกนโครงกระดูกแหละ เพราะว่าผมเคย ดึงตรงนี้ออกมา เออ แล้วแม่งก็ติดยากชิบเป่งเลยไม่ไม่อยากดึงออกมาให้ดูแล้ว แต่ว่า เหมือนของทีก้าแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ช่วง เนี่ยช่วงลำตัวเนี่ยจนถึงสะโพกเนี่ยเหมือนของทีก้าแน่นอน แต่คราวเนี้ยพอเอามาเทียบกับตัวแรก ตัวแรกนี่กลายเป็นแบบว่าข้อกังขาเยอะมากอะแต่ สองจุดศูนย์ เขาก็ปรับมาได้แบบโอ้โหสุดตีนจริงๆนะ ขยับได้ขนาดนี้ ส่วนลำตัวก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อช่วงล่างขาจนถึงตีน ส่วนขานะครับนี่เล่นแบบทีละตัว ตัวแรก ปึ๊บ นี่ ได้ข้าง เตะปึ๊บ ด้านหลังได้ นี่ จอยบนก่อนนะ นี่มาปึ๊บ ติดแล้ว ถ้าง้างไปอีก หักแน่นอน หักแน่นอน อ่ามา ปึ๊บหลังติดตูด คือมันไม่ใช่ยางอ่ะ มันก็เลยปรึ๊บไปข้างหลังอ่ะไม่ได้ แล้วมันลังกัน แต่ถามว่าโอเคไหมผมผมก็ว่าผมชอบนะ ส่วนล่างของเจ้าตัวเนี้ยผมชอบ ขยับไม่ต้องเยอะก็ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำท่าพิสดารแบบมนุษย์มนาผิดมนุษย์มนากับเขาเออถ้าดูข้างล่างของตัวเนี้ยแม่งแข็งแรงกว่า ถ้าไม่ทำเป็นยางก็ได้อะไม่ไม่ติดไม่ติดเลยอ่ะ แล้วก็จอยอ่ะตรงกลางนี้ เออ การอ้าขาอย่างนี้ได้ประมาณนี้นะสำหรับส่วนจอยบนหมุนขา หมุนจอยอย่างนี้ โหแน่นๆเลยนี่ ที่จริงมันหมุนมันหมุนได้ครับแต่ตัวนี้มันแน่นแน่นจริงๆเพราะมันเป็นล็อตลีเออไม่ได้ล็อตแรกล็อตแรกแม่งหลวมแล้วเออส่วนตัวนี้ก็หมุนได้เหมือนกัน สามร้อยหกสิบองศาแหละแต่เราจะไม่หมุนให้มันเกลียวหวานดึงปึ๊บอ่า อันเนี้ยไม่ต้องดึงเลยแม่งงัดขึ้นได้เลยแต่ถ้าจะจะเอาแบบว่าจุดขยับเยอะๆเล่นมันๆกับตัวเนี้ยแหละอ่าตัวใหม่เข่ามาเข่าเข่า นี่ ปึ๊บ ปึ๊บสอง step นี่สอง step แล้วก็ยังมีนี่อีกนะปึ๊บปึ๊บ หมุนได้ เหมือนกับเจ้าของทีก้าก็อันตรายอีกอันเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าจะให้มาใส่ทำไมในเมื่อข้อเท้าตรงนี้มันบิดได้คือจะให้แบบว่ามันดูเนียนเหรอมันก็ไม่มีประโยชน์ในจุดขยับตรงนั้นนะเพราะผมชอบแบบอย่างเงี้ยเนี้ยดีกว่าแล้วดูแบบดูแข็งแรงด้วยไม่รู้นะสำหรับผมนะผมดูว่าอันเก่าแข็งแรงกว่านะส่วนช่วงล่างแล้วก็ถ้าชอบชอบในการขยับเยอะๆของช่วงล่างนะก็ต้องแมนหนึ่ง สองจุดศูนย์อยู่ตรีนกันบ้างตรีนเหมือนกัน ตีนอันเนี้ยเหมือนกันเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ มีแตกต่างกันที่ว่า detail เออเฮ้ยแต่ก็ก็แตกต่างนี่ว่า อันนี้เป็นบอจอยว่ะ เออเป็นเป็นบอเสียบตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็งัดขึ้นเท้าตรงนี้อ่าส่วนตัวเนี้ยเป็นกิฟอย่างนี้เลยอ่ะ เออเนี่ย ดูดิ เออก็จะแบบเบี่ยงได้ประมาณนี้อ่าหมุนได้จุดขยับสมรรถภาพคล้ายๆกันปลายเท้าเปิดเออประมาณนี้สำหรับจุดขยับตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเออบอกเลยว่าคลิปนี้แน่นๆเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าไป เทเดน ในที่สุดนะฮะก็ถึงบทสรุปของเจ้าตัวนี้กันนะครับบอกเลยว่ายังไงก็ สองจุดศูนย์ ดีกว่าแบบสุดๆไม่ว่าจะเรื่องของแถมนะครับที่ให้มาในกล่องนะครับเออเราเห็นว่ากล่อง สองจุดศูนย์ น่ะมันดูมันดูเล็กแต่อย่าลืมนะมันเป็นถาดสองถาดประกบกันและของแถมที่เขาให้มาเนี่ยหักหน้าเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวเวอร์แรกแบบจังๆอ่ะใครที่เพิ่งซื้อเจ้าตัวแรกก็ถามว่าสวิตช์มาซื้อ สองจุดศูนย์ ได้เลยไหมสวิตช์มาได้สวิตช์มาเลยฮะผมพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าสวิตช์จากเวอร์แรกมาเป็นเวอร์ สองจุดศูนย์ ได้ คุณสวิตช์มาเถอะมันคุ้มมันคุ้มแบบคุ้มโคตรโคตรไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดสำหรับแมนหนึ่ง สองจุดศูนย์ ตัวนี้จริงๆผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้อวยแบบว่าอวยคมหรือว่าอวย <laughs> อวยแบบโอ้ยมึงรักก็มึงรักมึงรักกับตัวนี้แหละมึงเลยชมมันเอาจริงรักกับกูชมจริงเออแต่ถ้ามันไม่ดี กูก็ด่าอ่าแค่นั้นนะฮะถามว่าผมเนี่ยเลือกตัวไหนเป็นผมผมโอ้โหตอนนี้ผมก็มีทั้งสองตัวเนาะมันมันดีอย่างเสียอย่างดีอย่างเสียอย่างมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ สองจุดศูนย์ ออกมาเพื่อที่จะให้มันดีกว่าตัวเก่านะครับแต่อยู่ที่ว่าเราพอมาเล่นแล้วเนี่ยเราชอบตัวไหนอ่ะแน่นอนตัว สองจุดศูนย์ น่ะมันยังไม่มีห้าพี่น้องอุลตร้าที่แบบว่าเป็น สองจุดศูนย์ มายืนด้วยให้มันสวยงามแบบเรียงตากันแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีออกมาครบแล้วถ้า สะสมตอนนี้แล้วอยากสะสมให้ครบ ผมก็แนะนำเป็นเซตนี้เป็นเซต หนึ่งจุดศูนย์ อันนี้นะครับ ส่วนเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ย รอยาวๆ จริงๆ รอยาวๆเลย ผมว่าแม่งออกปีละตัว <laughs> ที่เก้าออกเมื่อปีที่แล้วไงใช่ไหมหรือต้นปีวะ เออ ต้นต้นปีแหละของมาต้นปี ก็มาลุ้นกันว่า สองจุดศูนย์ มันจะออกตัวอะไรแม่ เหมือนมันรีวิวเต็มๆเอาเป็นว่าผมรีวิวเต็มๆไปเลยแล้วกัน ข้อควรระวังนะครับ บอกเลยว่าเรื่องสีเงินของมันนะฮะ เจ้าแมนหนึ่งตัวนี้นะฮะ เล่นก็ระวังกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะลงสีมาดีถลอกยากนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะถลอกได้ เออ งงไหมทำไมถึงว่า เอ้ย มันถลอกยากแต่ทำไมมันก็อาจจะถลอกได้ คือสีเนี่ย พอมันมีการเสียดสีกับตัวเนื้อพลาสติกเนี่ยมันก็ถลอกได้ครับ เออ ไม่ใช่ว่ามันไม่ถลอกนะ ต่อให้ลงสีมาดีแค่ไหน สักวันหนึ่งมันก็ต้องถลอกอยู่ดีนะครับ ก็ระวังขยับแบบอย่าไปขยับแบบ hardcore หรือขยับเหมือนผม <laughs> ที่ผมแบบขยับพับหน้าท้องแบบในช่วงต้นคลิปนะ เออ ก็บทสรุปครับ สองจุดศูนย์ คุ้มควรค่าแก่การสะสม เออ ไปหาซื้อกันได้เลยจ้า <laughs> มาครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ เออ มีของรางวัลแจกด้วยนะบอกก่อน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ ลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ